ตอนนี้มันมีคำถามในแวดวงการศึกษาเยอะว่าเราเรียน 4 ปีในมหาวิทยาลัย บวกอีกประมาณ 12 ปีจากประถมมัธยมเนี่ย เราจ่ายค่าเทอมมันไปเพื่อจะมารับเงินเดือน 20,000 อย่างเงี้ย
นี่
มันก็กลายเป็นเรื่องตลกสำหรับมันเป็นตลกร้ายวงการศึกษาว่า
ไอ้ที่ตลกกว่านั้นคืออุตส่าห์เรียนจบมาแล้วมาตกงานต่อนี่ดิ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเผลอๆไม่ได้ไม่ถึง 20,000 ด้วยอาจจะ 15,000 วันนี้ขอความรู้นะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องการศึกษาเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาของสังคม
ครับ
เพราะว่าเราก็รู้ว่าเราเรียน 12 ปีในประถมมัธยม มาบวกอีก 4 ปีในมหาวิทยาลัย สุดท้ายก็อาจจะหางานได้ไม่ตรงใจ ตกงานหรือแม้กระทั่งจ่ายไปมาก แล้วก็มารับเงินเดือนน้อยๆ ไม่ได้สร้างผู้ประกอบการได้จริงๆ อะไรเป็นจุดทำให้ดร.อยากจะมี ความรู้สึกปรับปรุงการศึกษาประเทศไทยครับ
คืออย่างนี้ เริ่มตอนผมทำ Smooth E ทำ Dentiste แล้วก็ไปขายทั่วโลก
อืม
ผมก็นั่งคำถามอยู่ตลอดเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยซึ่งเรามีคนเก่ง
อืม
ทุกคนก็เก่ง marketing ทุกคนก็เรียน marketing
อืม
แต่เราไม่มีแบรนด์ระดับโลกผมก็พบว่าเฮ้ย จริงๆประเทศไทยมันชิวๆจริงๆนะคนทำธุรกิจนี่
<laughs> ไม่ออกนอกเลย
ฉะนั้นหลักสูตรของผมเนี่ยก็คือว่า 80% ลงมือทำ 20% ทฤษฎีตั้งแต่วันแรกเขาต้องททท.เขาต้องเริ่มขายของผมตั้งเป้าว่า
อืม อืม อืม
คุณต้องได้2เท่าของค่าเรียนนั่นก็แปลว่าทุกวัน
ครับ
ทุกวันคุณต้องได้กำไร270 บาทถ้าเมื่อวานไม่ได้วันนี้ก็กลายเป็น540แล้วก็ขายอะไรเราก็ต้องไกด์เขา
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปที่คุณจะต้องทำแบบนี้เพราะว่า entrepreneur เท่ากับ practice ตามกูรูระดับโลกพูดเราไม่ได้เป็น science เราไม่ได้เป็น
อืม
art แต่เราคือการลงมือทำคือ practice
อืม อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
อืม
ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรก็ตามเนี่ยนะ จะกลูเข้ามาที่ entrepreneur แล้วก็คำว่า entrepreneur เนี่ย ให้เขาเรียนรู้ว่า entrepreneur ไม่ได้แปลว่าผู้ประกอบการอย่างเดียวผู้ประกอบการแค่
อ่า
10% คุณจบจากที่นี่ไปไม่จำเป็นว่าคุณต้องทำธุรกิจ
อืม
คุณอาจจะไปเป็นลูกจ้างแต่เป็นลูกจ้างเกรด A
อ่าถูกต้องไปเป็นผู้นำองค์กร
นะ เป็นผู้นำเลยถ้าจบมาแล้วไม่อยากไปทำที่ไหน
อืม อืม
ผมรับ ผมให้ 2เท่าของที่อื่น
ว้าว สุดยอด
สมมติว่าปริญญาตรี อีก4ปีข้างหน้าปริญญาตรีมัน 25,000 เดินเข้ามาให้ 50,000 ถ้าจบจากผมนะ
ฮะ อืม สุดยอดเลยฉะนั้นเมืองไทยจะพัฒนาประเทศจะยกระดับจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้อันนี้ต้องแก้ด้วยการศึกษาถูกไหมฮะเอามุมที่ดรทำได้ดีกว่า
คืออย่างนี้ไอ้พวกที่เขาเรียกว่า controllable กับ uncontrollable
ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้
ผมจะไม่แตะที่ uncontrollable ที่คุณหนุ่ยก็รู้อยู่
อ่า อ่า
นะเอาที่
ครับ
controllable ดีกว่า
ครับ
เอาเป็นว่าภาคเอกชนก่อน
อืม
สิ่งที่ผมช่วยได้ผม drive ภาคเอกชน ภาคเอกชนคือใครผมเอาใกล้ตัวผมก่อนนะ
พวกเรา
SME มี8ล้านคน
อ่า
ไอ้แม่คงแม่ค้าปิ้งเปิ้งเปิ้งเลย ที่กระทรวงพาณิชย์บอกมี8ล้านราย
อืม
ที่จดทะเบียนพาณิชย์ ถูกต้องนะ
8 ล้าน
800,000
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ไอ้ที่เหลือยังไม่จดเลยพวกนี้ใครจะจด
โอ้
ก็เสีย
กลัวเสียภาษีกัน อันนี้เป็นเรื่องเศร้า
ก็ 800,000 ราย
เราอยู่กับประเทศที่คนส่วนใหญ่บอกกลัวเสียภาษีเนี่ยผมเศร้านะ
เศร้ามาก
เพราะว่า มันเหมือนอยู่หมู่บ้านแล้วเราอยู่กับบ้านที่ไม่จ่ายส่วนกลางอ่ะ
เด็กที่มาเรียนผม 2,000 คนนะ พอมาเรียนกับผมทุกคนจ่ายภาษีหมดเลย
ทำให้ถูกต้อง
เพราะว่าผมบอกว่าการที่คุณทำแบบนี้หนึ่งเนี่ยนะคุณกำลังจะพันตัวเองคุณไม่มีทางโตหรอกคุณหลบไปหลบมาคุณก็ ถ้าคุณถามว่าคุณอยากโตไหมถ้าอยากโตจ่ายภาษี ถามว่าจ่ายภาษีแล้วคุณได้อะไรโอ้โหคุณได้ benefit เยอะแยะใช่ไหม
ด้วยความเชื่อมั่นนี้ดร.แสงสุขพิทยานุกุลมองว่าสิ่งที่ทำอยู่ณขณะนี้ IESA จะเปลี่ยนประเทศไทยยังไงครับ
โอ้ถ้าทำได้จริงนี่เปลี่ยนมากเลยนะ
อืม อืม
ผมไม่ได้ต้องการเฉพาะ นักเรียนม.6 สิ่งที่ผมฝันอยากยิ่งก็คือคนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเป็นเกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน
อืม
ถ้าเราได้สามารถที่จะให้เขารู้คำว่าฉีดคำว่า
อืม
entrepreneurial spirit หรือ mindset เขาเข้าไปเท่านั้นเองนะ
อืม
เขาจะเป็น ชาวนาหรือเป็นเกษตรกรที่สุดยอดเลย
อืม
เป็นชาวนาหรือเกษตรกรที่รวยเหมือนกับในไต้หวันในอเมริกาในยุโรปซึ่งเกษตรกรเขารวยมากนะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
นั่นแหละฉะนั้นตรงนี้ต่างหากล่ะตรงนี้ต่างหากที่จะเกิดขึ้น
อืม
แล้วผมกล้าพูดนะครับผมทำมา8
อืม
ปีผมกล้าพูดได้คำว่า entrepreneur นี่จะเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนประเทศ
อืมเห็นด้วย
ถ้าคุณไม่มีคำนี้เนี่ยคุณสู้เขาไม่ได้
อ่า
ผมเดินทางมาประมาณ15ประเทศเนี่ย เราไม่มีเหตุผลที่เราไม่มีเราไม่ผิดนะ
ครับ
คุณอุ๋ยเคยสงสัยไหมสวิตเซอร์แลนด์ในประเทศมันเล็กมากนะ
อ่า
ประชากรนะ5 ล้านคน
ครับ
ทีนี้สวิสเนี่ยอย่างเดียวเลย
อืม
ถ้าคนไทยมีนะจบเลยเราก็เป็นสวิสนะ never give up mindset
อ่า
ไอ้คนสวิสเนี่ยนะ มันทำอย่างหนึ่งนะ
อ่า
ถ้ากูไม่ถึงฝั่งกูไม่เลิก ทำไม never give up เขาอธิบายผมฟังบอกว่า
อืม
ถ้าผมพยายามไป7 ครั้งแล้วผมเลิกเนี่ย ไอ้7 ครั้งที่ผมได้เรียนรู้นี่ผมทิ้งหมดเลยนะ
จริง
ไอ้ผมจะทิ้งทำไมผมไม่ทิ้งอ้าวตายมันก็จริงนะ
อืม อืม อืม
ไอ้7 ครั้งที่มันไม่สำเร็จเนี่ยนะ มันก็เรียนรู้ได้เยอะไหม
อืม
แล้วพอ7 ครั้งแล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์นึงคุณก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกอะ
อืมอืม
อะไรมันยากกว่ากันอะ
อืม วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ได้คุยกับดร.แสงสุขพิทยานุกุลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้สร้างตำนานทั้ง Smooth E Dentiste มียอดขายเป็นพันๆล้านต่อปี และวันนี้เปิดเผยเรื่องราว และก็สร้างสถาบันนี้นะครับ ย้ำอีกทีสถาบันวิทยาการประกอบการแห่งอโยธยา ตัวย่อ IESA วันนี้ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับ ขอบพระคุณครับ